Alors Julie ถึงสมุยแล้วนะคะ มาถึงสองทุ่มครึ่ง สองทุ่มสามสิบห้า วันนี้ วันนี้ก็เป็นวันที่เดินทางกลับนะคะ วันนี้เป็นวันที่เจ็ด เราจะเดินทางถึง เอ่อ ถึง ฝรั่งเศสวันที่แปดนะคะ
Ça va mieux comme ça? Donc, kebab, kebab, kebab. Kebab Massa.
ตอนมามันกลางคืนนะ ต้องมาถ่ายได้นิดเดียว นี่ตอนขากลับเนาะ มีร้านเยอะเลย มีที่นั่ง เออมีร้านอาหาร ตอนคืนเรามาถึงที่นี่ประมาณสองทุ่มแล้วค่ะ เออตีนา อะ ตีนาชอบ นี่
Oui. Oh, refusé.
สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้ต้องจะมาพูดคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางที่ไปสมุยนะคะ เป็นเทปเก่านะคะ ที่ต้องอัดไว้แล้วแต่ยังไม่จบนะ ตอนนี้ต้องก็อยู่ที่ฝรั่งเศสนะคะ อันนี้แค่มาให้ข้อมูลนะคะ นิดๆหน่อยๆเผื่อว่า จะ อาจจะมีคนอยากไปเที่ยวที่สมุยแบบนี้นะคะ ก็จะหาข้อมูลนะคะ ส่วนต้อมเนี่ยก็ ต้อมไม่ได้ตัดเป็นเทปเดียวเลย ต้องตัดเป็นตอนๆตามใจต้อมเลยนะ นะคะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยว่างนะคะ เนื่องจากว่าต้องกลับมาเนี่ย ที่บ้านมีปัญหาหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำ ตอนนี้พวกต้องไม่มีน้ำ น้ำ น้ำร้อนใช้นะคะ ก็มีปัญหา เพราะว่าเครื่องมันพัง ไม่รู้ พังแบบไหนต้องดูไม่เป็นนะคะ ช่างเขาบอกมันพัง ก็ต้องหาอุปกรณ์ ไปซื้อวัสดุมา เอ่อ มันต้องสั่งมาจากอีกที่หนึ่ง เขาบอกจะทำให้เร็วที่สุด ต้องเชื่อไหมว่าต้องล้างจาน ก็ต้องมาต้มน้ำนะคะ เพราะว่ามันหนาวมากอะ คือน้ำที่นี่มันไม่เหมือนเมืองไทยนะ มันไม่ได้เป็นอุณหภูมิห้องอะไรของมันนะ ก็คือมันเย็นเลยค่ะ หนาวไปเลยนะ แล้วก็ต้องก็ใช้เครื่องฮีเตอร์เนี่ย เครื่องทำความ ความร้อนเนี่ย แบบเป็นเครื่องไฟฟ้าเอานะคะ ก็เป็นตัวเล็กๆที่เราใช้อยู่ที่ร้านก็เอามาใช้นะ เพราะที่บ้านเนี่ยของต้อมเนี่ย เครื่องทำความร้อนเนี่ย เห็นสามีบอกมันจะขึ้นมาจาก ต้อมก็ไม่รู้นะ มันเป็นระบบเก่านะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบเป็นเครื่องฮีเตอร์ที่ ที่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวต้อมจะขึ้นรูปให้ดูนะ ไม่ ไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ เอ่อ มันจะขึ้นมาจาก เดี๋ยวนะ ก็ถามสามีก่อนที่จะมาพูดนะคะ คือมันไม่ใช่เครื่องฮีเตอร์ที่เป็น เป็นตัวตัวอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวต้อมจะ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไง เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูจะหา แล้วก็ตัดรูปมาให้ดูว่าส่วนมากเขาจะมีแบบนี้กัน แต่บ้านต้อมเนี่ย สามีบอกมันก็ไม่ใช่ระบบเก่านะ มีบางบ้านที่ทำแบบนี้ ก็คือ เป็นฮีเตอร์ที่มาจากพื้นนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีข้างล่างพื้นเนี่ย มันจะมีทางของน้ำร้อนไหล นะ อันนี้คือเขาอธิบายนะ ต้อมก็เข้าใจได้แค่นี้นะคะ ก็คือพอดีเครื่องที่บ้านใช่ไหม เครื่องทำความร้อน อ่า หม้อน้ำเนี่ยมันพังนะ ต้อมก็ต้องมา อะไรนะ มาเรียกว่าอะไรอะ มาต้มน้ำอะพูดง่ายๆนะ เพราะของต้อมเนี่ยมันเป็นของทอดนะคะ แล้วมันก็ไม่ออกอะ แต่มันก็ไม่ได้มีปัญหามาก แล้วต้อมก็ซื้อเครื่องล้างจานมาใหม่ด้วย เครื่องล้างจาน เครื่องล้างจานก็พังนะคะ ก็เพิ่งได้มาเมื่อวันก่อนนะคะ ก็แบบงานจากที่น้อยๆกลายเป็นยืดเยื้อไปเลยนะคะ แล้วเสื้อผ้าอีกที่มาจากนู่นนะคะ ก็ทยอยนะคะ ทยอย ซักพูดง่ายๆนะคะ อืม พอดีต้องไปดู อ่า อันนี้เนาะ ขอนอกเรื่องก่อนนะคะ พอดีต้องไปดูใน TikTok อะนะ เห็นเขาพูดถึง อ่า เด็กคนไทยที่เดินทางมาอยู่กับแม่ที่เมืองนอก อ่า พูดไทยไม่ค่อยได้ อันนี้ขอยืนยันนะคะ ว่าได้นะ ลูกตั้มเนี่ย คนโตเนี่ยเป็นคนไทย ตั้มพามาตั้งแต่ เก้า ปี พูดไทยชัดทุกถ้อยทุกคำนะคะ แล้วมีคำว่าครับ นะ เรียกว่าสุภาพด้วยนะคะ เพราะว่าปีที่แล้ว ปี ปีก่อนหน้านู้นเขากลับไปเยี่ยมบ้านนะคะ ที่ยโสธรครั้งแรกเลยที่เขากลับคนเดียว เพราะว่าเขาอายุยี่สิบสี่แล้วนะ ย่างยี่สิบห้านะคะ ก็ทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันหมดว่า โห ลูกต้อมพูดไทยเก่งมากเลย แล้วก็ชัดเจนนะคะ ไม่มีแบบ <laughs> ไม่มีแบบปนฝรั่งนะ <laughs> ไม่มีแบบปนฝรั่งนะคะ ไม่มีความเป็นฝรั่งอยู่ในนั้นเลย ก็คือไทยทุกคำนะคะ เพียงแต่อาจจะเป็นต้องว่าศัพท์บางคำเนี่ยมันอาจจะยากสำหรับเขานะ อย่างเป็นคำแบบ เหมือนทางการหน่อยอะไรเนี่ย เขาอาจจะ อาจจะยังไม่ไม่รู้นะคะ แต่ส่วนมากคำพื้นๆธรรมดาที่ชาวบ้านหรือ ชาวเมืองเขาคุยกันเนี่ย ชาวบ้านชาวเมืองเขาคุยกันเนี่ย คือลูกต้อมพูดได้ชัดชัดเจนนะคะ เพราะว่าต้องใช้ภาษาไทยกับลูกนะคะ เนื่องจากต้อมก็ภาษาฝรั่งเศสต้อมก็โอเคละได้ แต่ยังไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะพูดตรงๆนะคะ ต้อมยังไม่ได้ทุกคำเลยนะ คำศัพท์บางคำ ต้อมก็ยังไม่รู้นะคะ ภาษา แล้วบ้านต้อมเนี่ย ความที่ต้อมว่ามันเสียเปรียบอยู่เหมือนกัน ในบ้านต้อมเนี่ย เราพูดภาษาอังกฤษกัน ถ้าต้อมมาแบบอยู่เมืองนอกแล้วมาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย แล้วสามีต้อมพูดฝรั่งเศส ต้อมว่าเป็น เป็นฝรั่งเศสได้แน่นอนนะ ต้อมเห็นเพื่อนของต้อมอีกคนหนึ่ง เขาเป็นชาวโคราช เขาแต่งมาอยู่กับสามีเขา สามีเขาพูดอังกฤษไม่ได้เลยนะ อันนี้เขาบอกเอง เขาต้องเปิดคำศัพท์ แบบคำต่อคำอะ คำต่อคำ เขาบอกอึดอัดมากเลยตอนแรกๆอะแทบจะร้องไห้เลยพี่อะไรแบบนี้นะ อันนี้คือเขาพูดให้ฟัง แต่พอไม่ถึงปี หรืออะไรเนี่ย เขาพูดได้ มากกว่าต้อมอีก นะ ของต้อมเนี่ย พอต้อมมานะคะ เอ่อต้อมก็ได้เรียนภาษานะประมาณสองร้อยกว่าชั่วโมงขึ้นนะหลังจากเรียนภาษาเสร็จต้อมก็มาท้องท้องแล้วต้อมก็เลี้ยงลูกพอสามปีต้อมโอเคกลับไปทำงานตอนนั้นภาษาต้อมก็ยังไม่ได้นะคะเนื่องจากเราท้องเลี้ยงลูกเนี่ยเราอยู่บ้าน นะจะมีวิดีโออยู่บางบางวิดีโอที่ต้อมบอกว่า แต่งงานมานะถ้าอย่างอายุน้อยเรียนภาษาดีกว่านะของต้อมแต่งงานมาเนี่ยสามสิบเก้าแล้วนะ นะ สามสิบเก้าปีนะคะนั่นแหละมันก็เลยเหมือน late นิดนึง late อะพูดง่ายๆ late นะคะแล้วก็สามีต้อมเนี่ย ความที่เขาแต่งงานเนี่ยเขาถามเราเลยว่าอยากมีลูกไหมเพราะเขาอยากมีลูกนะคะ นะนะคะแล้วก็เขาเคยมีแฟนนะคะเขาก็บอกว่าแฟนเขาเนี่ย แฟนเขาที่เลิกกันไปเนี่ยแทบจะทุกคนเลยนะ อ่ะพูดง่ายๆเขามีแฟนมาห้าคน <laughs> อันนี้แทบจะทุกคนเลยที่แบบว่าไม่อยากมีเด็กนะอันนี้ต้องไม่รู้นะคะก็คือจาก จากส่วนตัวของสามีเนาะเรื่องของเขานะคะเรื่องส่วนตัวของเขาพูดง่ายๆเขามาเล่าให้เราฟังเพราะว่าเราแปลกใจตอนที่คบกันเขาถามเราว่าอยากมีลูกไหมเพราะเขาเห็นว่าเรามีลูก มีลูกอยู่แล้วนะต้องมีลูกติดหนึ่งคนนะคะเป็นคนไทยนะนั่นแหละพอต้องแต่งงานปุ๊บก็มี มีลูกนะคะเรียนเสร็จก็ท้องท้องก็มันไม่ได้เรียนไงภาษามันก็ไม่ค่อยได้ทำให้พอต้องเอาลูกมาอยู่ที่เนี่ยเก้าปีจริงๆจะมาเล่าเรื่องค่าใช้จ่ายนะกลายเป็นเรื่องลูกไปเอาโอเคค่ะเล่าให้จบเนาะก็เก้าปีเนี่ยเอาเข้ามาอยู่ พอเข้ามาอยู่เนี่ยเขาทำของเขาเองทุกอย่างเนื่องจากต้อมทำเลี้ยงเหมือนคนไทยเลยนะเขาไปโรงเรียนเองนะต้องมานึกย้อนหลังเออเราทำไปได้ไง ต้องแบบไปส่งสามีไปส่งลูกนะแรกๆเขาก็ไปส่งนะหลังๆมาเขามีงาน ต้อมก็ไม่ได้ไปส่งลูกต้อมเนี่ยก็คือไปเองมาเองนะช่วยเหลือตัวเองตลอดทั้งที่ภาษาเขาก็ไม่ได้ มันก็เลยทำให้เขาแบบอืมเรียนภาษา เอ่อได้เร็วเหมือนกันนะคะนั่นแหละ อืมส่วนต้อมต้อมก็พูดภาษาไทยกับเขาตลอดจนเดี๋ยวนี้ต้อมบอกเลย ขนาดเขาโตแล้วนะยี่สิบสี่ต้อมบอกเขาเลยว่า แม่ไม่พูดฝรั่งเศสกับกับเธอนะนะต้องใช้คำว่าเธอเนาะ บางครั้งก็ใช้คำว่าลูก <laughs> แล้วแต่นะคะมันเป็นภาษาที่ติดตัวเรามานะ สไตล์ <laughs> สไตล์ในการพูดนะ บางคนอาจจะบอกโอ้นะก็นั่นแหละค่ะต้องกลัวจะมีดราม่าต้องก็เลยพูดขยายหน่อยโอเคค่ะก็ ต้องใช้ภาษาไทยกับเขาตลอดแม้กระทั่งตอนนี้ก็พูดภาษาไทยต้องบอกว่า ภาษาไทยนี่เรียนยากนะเป็นภาษาที่เรียนยาก อ่ะถ้านับไปแล้ว ภาษาอะไรล่ะที่ยากนะภาษาดัตช์อะไรเงี้ยต้องว่ายากเหมือนกันนะ ภาษาฝรั่งเศสเนี่ยก็ไม่เท่าภาษาไทยนะต้องว่าภาษาไทยเรียนยากกว่ายังมีคำบาลีสันสกฤตมีคำแปลนู่นนี่นั่นนะถ้าเป็นคนที่เก่งอ่ะ นะคะเขาก็จะรู้คำแปลความหมายด้วยนะ นะคะนั่นแหละมันก็เลยทำให้ต้องอยากจะคงรูปอย่างนี้ไว้อยากจะแบบ คงในการพูดภาษาไทยกับลูกไว้นะแล้วก็บอกกับลูกว่าถ้าเธอลืมไปแล้วเนี่ยเธอจะลืมไปเลยนะเธอจะพูดไม่ได้มันพูดยากมากแล้วเธอเห็นไหม คนฝรั่งนะที่เขาชอบอยู่เมืองไทยเขามาฝึกนะแล้วเขาก็พูดเป็นพูดได้เนี่ย มันมันคือดีมาก สำหรับสำหรับเราอ่ะเราเป็นคนไทยอยู่แล้วเราพูดไทยได้เนี่ยดีอย่าลืมนะคะภาษาบ้านเกิดเมืองนอนของเรา เขากลับไป เมื่อปีก่อนไปคนเดียว ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าลูกต้อมเนี่ยพูดชัดเจนนะ พูดชัดเจนแล้วพูดสุภาพด้วยต้อมก็รู้สึกภูมิใจนะแม่ต้อมพูดออกมาว่าเฮ้ย แม่ไม่คิดว่า เขาจะยังพูดภาษาไทยได้นะ เขาอาจจะได้บ้างแล้วก็มีคำแบบ เพี้ยนๆไปบ้างอะไรเงี้ยไม่ต้องพูดอย่างนี้นะตามภาษาคนแก่นะคะตามภาษาคนแก่ชราพูดได้ง่าย เขาบอกนี่มันได้เกินร้อยเลยอะนะต้องก็รู้สึกดีใจนะคะ พอดีต้องไปดู TikTok นะ ดู TikTok ทีไรก็วน loop วน loop ต้องไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่มันทำให้เราติดอยู่ในวงจร วงจรดูพูดง่ายๆนะแล้วมันเป็นต้องว่าคนติด TikTok เนี่ยเพราะว่ามันเป็นวิดีโอที่สั้นนะดูง่ายๆเลื่อนเลื่อนเลื่อนอะไรแบบนี้บางทีต้องทำงานเยอะๆเนี่ย ต้องตัดทิ้งเลยนะตัดทิ้งก็คือลบออกเลยค่ะแล้วมาอยากดูก็มา นั่นใหม่นะ แต่ก็ตัดไปได้หลายวันเหมือนกันนะมันก็ทำให้เรามีเวลาว่างส่วน YouTube เนี่ย ต้องว่ามันไม่ค่อยใช้เวลาเราเปลืองเท่าไหร่นะเพราะเราก็จะเลือกดูเฉพาะสิ่งที่เรา เอ่อเราชอบจริงๆเพราะมันต้องดูเป็นสามสิบนาทีบางทีก็ยี่สิบนะอ่ะแล้วแต่วิดีโอนะคะ นะต้องก็จะส่วนมากต้องก็จะ ดูทางพวกนั้นค่ะดูดูที่ต้องกำลังชอบดูทางพวกสมาธิอ่ะ ดูทางการ เข้าถึงจิตนะนะคะต้องต้องพูดหลายวิดีโอแล้วว่าต้องตอนนี้ต้องมาหันมาสนใจทางด้านพวกนี้นะคะแล้วเราก็อยากจะ แล้วจริงๆมันก็เหมาะกับเรามากเพราะว่า เอ่อเราเป็นคนต้องเป็นคนชอบอยู่คนเดียวอยู่แล้วนะคะตั้งแต่อยู่เมืองไทยต้อมก็มีเพื่อนก็จริงแต่ชอบไปไหนคนเดียวทำอะไรคนเดียว ต้อมจะมีพื้นที่ของเราอะนะคะ พอมาอยู่ที่นี่ต้อมก็เลยไม่ได้ แสวงหาเพื่อนมากแรกๆก็อยากค่ะพอหลังๆมาก็ไม่นะไม่อยู่คนเดียวดีกว่าสบายใจนะแล้วที่นี่ก็แทบจะไม่มีคนไทยนะ จะมีแต่เมืองนะคะในเมืองในเมืองเกอร์โนฟค่ะตรงนั้นอาจจะมีคนไทยเยอะเออพอดีมีน้องคนหนึ่งถามมา ว่าพี่อยู่เขตสามแปดไหมใช่ค่ะพี่อยู่เขตสามแปดนะคะอยู่เขตสามแปดรู้ว่ารู้เลยว่าที่เกอร์โนฟที่เกอร์โนฟอ่ะมีคนไทยเยอะค่ะ แต่ก่อนต้อมก็เคยมีเพื่อนแต่หลังๆมาก็ไม่ไม่ได้ติดต่อกันแล้วเพราะมันไกลนะแล้วแต่แต่ที่ต้อมติดต่อเนี่ยจะมีเพื่อนอยู่คนเดียวเป็นเป็นน้องคนโคราชที่ที่เล่าเรื่องเขาให้ฟังค่ะ สนิทกันแล้วเขาก็กลับกลับไปอยู่บ้านแล้วเขาก็กลับมาอยู่ฝรั่งเศสใหม่แต่บ้านเขาไกลจากต้อมมากนะเดินทางประมาณ เกือบจะสองชั่วโมงก็เลยด้วยเรามีลูกด้วยนะแล้วเขาก็ทำงานเวลาไม่ตรงกันตอนนี้ก็ไม่ได้ติดต่อกันเลยนะต้อมก็คิดว่าต้อมก็อยู่กับครอบครัวค่ะก็มีความสุขดีในอนาคตก็อย่างที่บอกนะต้อมก็จะกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะเมืองไทยคือบ้านเกิดของเราเนาะนะคะ ก็ต้อมก็ไม่ได้ไปแปลงไปสร้างอะไรตอนนี้นะคะก็มองหาแค่ที่เท่านั้นเองเนาะ ต้อมก็มีเป้าหมายแบบอยากไปอยู่อีสานนะคะจังหวัดใดก็ได้กำลังดูอยู่นะคะเออแต่คงไม่ไปอยู่ภาคอื่นนะ คือเราเกิดเป็นคนอีสานน่ะ <laughs> ก็อีสานเต็มตัวแล้วค่ะนะ จริงๆต้อมก็ส่วนมากต้อมกลับอีสานต้อมก็เว้าลาวด้วยค่ะเว้าอีสานเลยจวดๆเลยค่ะบ่มีเว้าไทย <laughs> บ่มีเว้าไทยอ่า อ่า แต่ทำวิดีโอก็เป็นไทยเป็นลาวบางครั้งก็สลับกันนะก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เอาเรามา เราเดี๋ยวต้องมาพูดเรื่อง เล่าเรื่องประเด็น ประเด็นที่ว่าคุณคิดว่าเด็กมาอยู่เมืองนอกแล้วจะพูดภาษาไทยไม่ได้ไม่จริงเลยอยู่กับการที่เราคุยกับเขานะคะ ลูกเล่าเรื่องลูกคนที่สองต่อที่เป็นคนที่เกิดจากสามีฝรั่งเนี่ย คนนี้ก็ฟังภาษาไทยได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเขาก็พูดได้บ้างคนเล็กนี่ไม่ได้อ่ะได้นิดหน่อยสวัสดีครับขอบคุณครับ ชื่ออะไรครับอะไรแบบเนี้ยอันอันนี้คือคือเราไม่ได้สอนเขาค่ะยอมรับเพราะว่าต้อมก็ยังต้องสอนตัวเองพูดง่ายๆต้อมยังเรียนรู้ภาษาฝรั่งเศสไปทุกวันแต่ต้อมเนี่ยใช้การเรียนรู้โดยการกระโดดเข้าไปทำงานเพราะมันได้ผลกับต้อมต้อมเคยไปนั่งเรียนภาษาแล้ว ไม่ได้ผลเลยค่ะบางคอร์สมันก็ดีที่เขาให้เราบางคอร์สมันเหมือนเรียนซ้ำๆแล้วต้อมเบื่อแล้วเราก็อายุมาก ตอนนี้ต้อมห้าสิบสี่จะไปนั่งเรียนแบบนั้นมันก็ขี้เกียจขับรถเข้าไปด้วยนะคะบางทีในเมืองใหญ่ๆแบบ ถ้าเราไม่รู้เส้นทางก็นะเหนื่อยนะคะ นั่นแหละต้อมก็เลยบอกลูกว่า แม่ไม่เรียนแล้วนะ ขอขอทำงานเลยนะคะต้อมก็ทำงานหลายอย่างนะเคยเล่าให้ฟังแล้วนะคะอ่ะ เดี๋ยววิดีโอมันจะไม่จบนะต้อมอยากจะพูดสิ่งที่ต้อมอยากจะพูดก็คือค่าใช้จ่ายนะ มันจะต่อจากวิดีโอของต้อมนะคะที่ไปเกาะสมุยนะตอนนั้นต้อมไปถึงประมาณสองทุ่มนะคะ แล้วจริงๆต้อมอยากนั่งนั่งเรือเหมือนเหมือนกันนะไปต่อเครื่องที่ลงเครื่องที่สมุยแล้วต่อเรือแต่ปรากฏว่าเวลามันไม่ได้ เพราะว่าสามีเขาอยากให้ออกจากสุวรรณภูมินะคะ แล้วไปที่สมุยนะคะโทษนะคะ เสียงแบบตีขึ้นอีกแล้วนะแป๊บหนึ่งค่ะ ลมตีขึ้นค่ะต้อมต้องหยุด โดยรู้ตัวมันจะเป็นตอนเช้าทุกครั้งเลยต้อมก็นะมันเป็นร่างกายของเราต้องยอมรับมันนะคะโอเคค่ะก็ไปถึงตอนนั้นก็ประมาณสองทุ่มนะคะเวลามัน นั่นแหละเวลามันไม่ลงตัวแล้วสามีต้อมเนี่ยนะขอย้อนนิดนึงนะคะเพราะว่าเมื่อกี้พอพอลมตีขึ้นแล้วต้อมปิดต้อมก็อาจจะลืมมันอาจจะแบบย้อนไม่ตรงกันนะ คือ สามีต้อมเนี่ยเขามี จุดมุ่งหมายก็คืออยากไปลงที่สุวรรณภูมิก็คือไปกับสุวรรณภูมิอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาจะต่อเครื่องกลับฝรั่งเศสเลยนะคะ อืม เนื่องจากว่าเขาสามีต้อมเขาไม่ค่อยชอบกรุงเทพเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยชอบกรุงเทพเท่าไหร่ เอ่อไม่รู้ทำไมนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเรากลับเนี่ยมันมีช่วงที่มีประท้วงอะไรหลายครั้งที่เขากลับมาเขาเลยไม่ค่อยประทับใจแล้วเขารู้สึกว่าการจราจรด้วยนะคะมันก็วุ่นวายนิดนึงเนาะมันก็นั่นแหละ <laughs> มันก็ก็ไม่นิดละค่ะรถติดนะคือเขาไม่ชอบนะแล้วคนเยอะนะเขาก็ไม่ค่อยชอบนะ แล้วก็ เขาก็เลยจะเลี่ยงทุกครั้งเลยก็คือสมมุติว่าพวกตั้มไปเนี่ยก็จะไปลงเครื่อง ที่สุวรรณภูมิก็จะนอนกรุงเทพแค่คืนเดียวต่อจากนั้นก็จะต่อกลับบ้านต้อมเลยค่ะอุบลยโสนะก็คือต่อเครื่องไปอุบลแล้วก็ ไปยโสนะคะแล้วก็อยู่ยโสเลยนะคะ เยี่ยมแม่เป็นอาทิตย์นะคะ แล้วก็ หาที่เที่ยวทางเหนือบ้างทางทะเลบ้าง นะคะ แล้วก็ถ้าเหนื่อยก็นอนที่กรุงเทพหนึ่งคืน โรงแรมก็ใกล้แถวสนามบินค่ะนะจะได้ไปไปไปเร็วมาเร็วพูดง่ายๆแล้วเขาก็จะมีรถรับส่งเราด้วยก็ถือว่าราคาก็ย่อมเยาด้วยนะคะย่อมเยาก็คือ มันปลอดภัยหลายๆอย่างนะนะคะคือเราจะไปพักโรงแรมใกล้สนามบินนะ ทุกครั้งจะไปพักโรงแรมนี้ต้อมก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะถ้าใครอยากรู้ก็สามารถเขียนได้นะคะ เพราะว่ามันสะดวกนะแล้วก็อย่างอย่างที่พูดสามีเขาเบื่อเรื่องจราจรนะ แล้วเขาก็มีความทรงจำ <laughs> ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เกี่ยวกับ การบ้านเมืองของพวกเราค่ะสมัยก่อนนะ ก็ ต้อมก็ไม่อยากจะพูดให้เป็นดราม่าอะไรทั้งนั้นนะก็คืออย่างเงี้ยเขาก็เลยไม่ค่อยอยากเข้าค่ะแล้ว นั่นแหละค่ะพวกเราก็เลยมีเขาก็เลยอยากจะซื้อตั๋วระหว่างสุวรรณภูมิ เกาะสมุยเกาะสมุยสุวรรณภูมิแล้วก็บิน มาที่ฝรั่งเศสเลยนะคะ เนี่ยต้อมจะบอกเลยว่ามันสะดวกมากเลยนะ เราไปรู้จัก แป๊บหนึ่งนะคะ เราไปสายการบินบางกอกแอร์เวย์ค่ะมีข้าวให้ด้วยนะ ต้อมก็โห บินแค่ชั่วโมงเดียวแต่มีข้าวให้ด้วยนะคะมีข้าวให้ด้วยทั้งขาไปขากลับดีมากๆเลยนะคะ เอ่อแล้วก็ ต้องเล่าแบบเรื่องกินก่อนเนาะ <laughs> ทั้งขาไปขากลับมีข้าวให้นะคะแล้วก็ตอนขากลับเนี่ยรู้สึกเขาจะมีแบบ ห้องโถงหนึ่งอ่ะเป็นสำหรับเขาเลยนะเป็นห้องโถงนะคะต้องเรียกว่าห้องโถงเพราะห้องมันไม่ปิดนะมันไม่ปิดเป็นเป็นแบบที่นั่งที่รอรอขึ้นเครื่องอ่ะพูดง่ายๆเขาก็จะมีอาหารเช้าเตรียมไว้หมดเลยพวกต้อมก็ไปนั่งกินอาหารเฉยเลยรู้งี้นะต้อมไม่กินคืออาหารเขาเยอะมาก นะคะอาหารเขาเยอะมากอาหารเช้าค่ะมีกาแฟมีอะไรให้ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็มีพนักงานของเขาอยู่เออดีมากเลยนะคะบางกอกแอร์เวย์นี่เขาทำดีมากนะ นะคะ เอ่อแล้วก็พวกเอ่อเนี่ยค่ะ พวกต้อมก็ไปสายการบินนี้นะอ่ะ ดูดูค่ะดูดูดูรายละเอียด <laughs> กลัวพูดผิดนะคะไม่อยากให้ข้อมูลอะไรที่ผิดเนาะตอนตอนที่พวกต้อมไปเนี่ยก็คือเหมือนกับว่า เราเราซื้อตั๋วเนี่ยคนละสองร้อยห้าสิบยูโรนะถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ <laughs> ดู ดูดูอีกแล้ว ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณอะไรนะ เก้าพัน นะคะคนละ เก้าพัน นะคะ คนละ เก้าพัน บาทพูดง่ายๆถามว่ามันต้องว่ามันก็คุ้มนะคะ ถามว่าราคามันแพงไหมอยู่ที่เรานะคะว่าแพงหรือไม่แพงนะมันเหมาะสมไม่เหมาะสมแต่สำหรับต้อมว่ามันดีนะคะมันดีแล้วก็ เอ่อคนละสองร้อยห้าสิบคิดเป็นเงินไทยก็ เก้าพัน เนาะแล้วก็ ในกระเป๋าเนี่ยสามารถเอาของขึ้นได้ประมาณเจ็ด เจ็ดกิโล นะคะโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเนาะมันก็อยู่ในตั๋วอยู่แล้วนะคะแต่พวกต้อมเนี่ยเรามาจากต่างประเทศไง แล้วกระเป๋าเราจะไปฝากไว้ก็ไม่อยากฝากค่ะมันก็มีไม่มีสี่กระเป๋า นะคะที่จริงมันก็มีที่ฝากของนะคะที่ ที่สุวรรณภูมิแต่เราไม่อยากฝากนะคะทุกอย่างมันก็แบบมากับลูกเล็กด้วยอ่ะมากับลูกๆเนี่ยนะมันเรื่องมากนะคะก็เลยอยากเอาขึ้นเลย ก็จ่ายค่าค่าเพิ่มกระเป๋าอะไปร้อยยูโรนะคะประมาณ สามพันหกร้อย บาท สามพันหกร้อย บาทต่อคนนะ ก็คือเราสามารถเอาไปได้ตอนขาไปเนี่ยเอาไปได้สิบห้ากิโลขากลับ เขาโพสให้นะคะเขาเสนอให้ยี่สิบกิโลนะคะเราก็เลยตกลงซื้อนะคะซื้อทุกคนเลยสี่คนก็ซื้อคนคนละ สามพันหกร้อย นะคะก็ถือว่าราคาค่อนข้างนั่นพอสมควรแต่ด้วยการที่เราไปเที่ยวเนาะก็อย่าคิดมากนะคะมันมันเหมาะสมราคาสำหรับพวกเราพูดง่ายๆนะ เพราะว่าไม่อยากไปต่อแล้ว จริงๆอ่ะต้อมก็อยากไปลงสถานีสุราษฎร์เหมือนกันนะอยากต่อ ต่อเรือนะคะแต่ว่าเวลามันไม่ให้นะคะแล้วก็ไม่มีเครื่องบิน หมายถึงสายการบินอื่นที่ขึ้นลงสุวรรณภูมิเท่าไหร่พวกคือพวกเราอยากขึ้นสุวรรณภูมิและลงสุวรรณภูมิคือพวกเราไม่อยากไปนอนโรงแรมพวกเราอยากบินกลับเลยอะไรแบบนี้ค่ะตอนขากลับเนี่ยนะคะขากลับเนี่ย ต้องไปพักพักใน หมายถึงว่าต้องรอเครื่องนะห้าชั่วโมง รอขึ้นเครื่องอ่ะประมาณห้าชั่วโมงนะ เอาประมาณแล้วกันนะคะอืมจำไม่ค่อยนั่นหรอก ถามว่ามัน มันต้องออกข้างนอกไหมสำหรับต้อมนะต้อม ห้าชั่วโมงเนี่ย คิดว่าไม่น่าออกนะคะเพราะว่า กรุงเทพเนี่ยรถมันติดเนาะถ้าเราไปออกไปห้างนั้นห้างนี้เราอาจจะกลับมาไม่ทันก็ได้นะคะการขึ้นเครื่องเป็นเรื่องสำคัญมากนะต้อมก็อยู่ที่สุวรรณภูมิอ่ะ ก็กินข้าวที่สุวรรณภูมิก็ พอดีต้อง ต้องไปเจอร้านนี้อยู่ชั้นน่าจะเป็นชั้นสองนะ เอ่อถ้าถ้าถ้าคิดนะอาจจะเป็นเอ่อ ขวา เอ้ยทางซ้ายสุดหรือเปล่าเนาะเป็นเหมือนกับข้าวราดแกงข้าวราดแกงค่ะ ราคาดีนะคะราคาดีเลยแบบแบบเขาขายเหมือน เหมือนขายให้พนักงานในในคนที่ทำงานในนั้นนะคะต้องเห็นนะ แต่เขาก็ขายให้พวกเราด้วยนะคะสามีต้องไปซื้อเขาก็ขายนะแต่ส่วนมากที่ต้องเห็นนะจะมีพนักงานการบินนะคะสนามบินทุกคนไปซื้อเขาต้องเลยมองว่าเออน่าจะเป็นร้านข้าวที่ดีนะเราก็ไปซื้อกินแล้วก็ถูกใจแล้วก็กินไม่ได้นั่งนั่งในร้านนะคะนั่งในร้านก็รู้อยู่แล้วนะเพราะว่าในสนามบินค่าอาหารก็จะตามตามสนามทุกสนามบินแหละค่ะค่าอาหารก็จะค่อนข้างแพงแต่นี่ต้องเห็นว่าเออก็เลยอยากลองดูนะคะก็เลยอยากลองดู ก็เลยเล่าเล่าเล่าเรื่องร้านนี้ให้ฟังเพราะว่ารู้สึกประทับใจเขาก็ มีอาหารหลากหลายเลยเหมือนข้าวแกงในกรุงเทพในทุกอย่างนะคะมีทุกอย่างโอ้กินต้องกินตอนแรกต้องกินคนเดียวนะกินสองรอบเลยนะ ลูกถ้าลูกเขาไม่อยากกินเขาอยากไปนั่งร้านก็ตามใจเขาแต่พอดีลูกสาวต้อมเนี่ยเขาก็จะมี เหมือนเรานะคะเหมือนต้อมอ่ะคือเขากินได้อาหารไทยแค่ไม่เผ็ดเขาก็อ้าแม่กินอะไรอ่ะกินด้วยอะไรเงี้ยก็ไปซื้อพวกกุนเชียงอะไรให้เขาเขาชอบมากแล้วลูกชายคนเล็กกินข้าวกุนเชียงกินไปสองกล่องเลยนะคะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ฝากท้องเหมือนไม่ได้ฝากท้องตามร้านในสุวรรณภูมินะคือร้านนี้ก็เลยจริงๆแล้วก็จะเข้าไปกินที่ร้านเหมือนกันค่ะเพราะว่าราคาในสนามบินก็นะคะมันก็เราเข้าใจดีอะค่ะแต่พอดีต้อมหิวแล้วเราไปนั่งพัก พักกระเป๋าที่นั่นนะมันก็มีสี่กระเป๋าโอ้ คือก็เตรียมตัวกลับแล้วก็มีของที่เราซื้อมาจากสมุยอะไรก็เต็มละ เราก็เลยไปนั่งด้านซ้ายสุดเลยนะคะก็ไปเจอร้านข้าวร้านเนี้ยนะ อันนี้เล่าให้ฟังนะคะ นะ เนี่ยแหละค่ะค่าใช้จ่ายที่เล่าให้ฟังนะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ ต้องว่าต้องว่าตอนแรกต้องก็ดูข้อมูลเหมือนกันว่าว่าจะออกไปเดินที่ไหน ห้าชั่วโมงนานไหม แต่ยอมรับว่าแป๊บเดียวจริงๆ ไม่ถึงอึดใจเลยเพราะว่าต้องชอบเดินนั้น <laughs> เดินนี้ เดินไปดูนั่นเดินไปดูนี่ค่ะพูดพูดผิดขอขออภัยนะคะ ต้องก็เดินของต้อมเนี่ยเดี๋ยวก็กลับมาพักเห็นร้านข้าวนี่ก็กินแล้วก็เดินไปแล้วก็ไปซื้อหนังสือไปดูหนังสือเพราะต้อมชอบอ่านหนังสือต้อมก็ไปดูหนังสือร้านนายอินนะคะร้านนายอินแล้วก็ไปซื้อ พวกขนมนมเนยแถวเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็กลับมาแล้วก็มานั่งกินข้าวนั้นแป๊บเดียวนะคะก็เข้าไปไม่นานเลยไม่ไม่เหนื่อยด้วยสามีเขาก็เดินไปเดินมาเหมือนกันค่ะ คนนึงดูกระเป๋าคนนึงก็ไปเดินนะคะก็เนี่ยค่ะก็เลยอยากเล่าให้ฟังว่า มัน มันดีมากอะแล้วแล้ว ลืมบอกว่าเดินทางกี่ชั่วโมงเนาะจากสุวรรณภูมิไปสมุยหนึ่งชั่วโมงเองนะหนึ่งชั่วโมง คือต้องว่ามันดีมากเพราะว่าตอนที่ต้องดูตั๋ว ที่ว่าจะมาต่อเครื่องนั้นเครื่องนี้ลงดอนเมืองอ่ะมันมีพักเครื่องด้วยนะนานด้วยนะคะแต่นี่ไม่ต้องพักอะไรเลยนะคะคือพักรอเปลี่ยนเครื่องอ่ะพูดง่ายๆจากดอนเมืองแล้วอาจจะมีอะไรเงี้ยอันนี้ต้องไม่เคยขึ้น แต่ที่ต้องขึ้นเนี่ยขึ้นสายการบินเนี่ย ก็คือไปถึงก็ เช็คกระเป๋าเช็คอะไรเสร็จก็ขึ้นเลยหนึ่งชั่วโมงแป๊บเดียวก็มีอาหารด้วยเขาแบบเสิร์ฟรวดเร็วมากนะคะไปดูในวิดีโอนะคะต้อมก็ไม่ได้ถ่ายเอาทั้งหมดนะ คือต้อมจะ รู้อยู่แล้วนะต้อมทำวิดีโอส่วนมากไม่ อะไรนะไม่โฟกัสคนนะ ทุกวิดีโอของต้อมนะคะโฟกัสแต่ต้อมหรือไม่งั้นก็ลูกชายต้อมนะคะสามีก็นิดหน่อยแต่จริงๆสามีต้อมเขาไม่เคยว่านะคะจะทำวิดีโอเขาไม่เคยว่าเลยแล้วแต่เลยแต่ส่วนมากต้อมเนี่ย ไม่ค่อยอยากถ่ายกับเขาเท่าไหร่เพราะว่าเขาต้องทำงานต้องอะไรแบบนี้นะเขาไม่ได้เหมือนเรานะคะโอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะต้อมก็ ลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปวิดีโอหน้า สังเกตดูว่าเวลาต้อมแทบจะไม่มีหน้าปกวิดีโอเนี่ยต้อมแทบจะไม่ได้ทำเลยนะ เดี๋ยวจะต่อด้วยอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ วันนี้นะ อาจจะเห็นเสื้อเดิมๆนี่แหละ เพราะต้อมตอนนี้ต้อมจะทำงานแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมา เล่าเรื่องที่บ้านให้ฟังนะ ที่บ้านก็เป็นปัญหาต่างๆ แต่เป็นปัญหา ธรรมดาค่ะ ธรรมชาติของชีวิตนะนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ